สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หมูสับผัดหนำเลี๊ยบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบต่างๆในการทำหมูสับผัดหนำเลี๊ยบ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย หมูสับ ลูกหนำเลี๊ยบ ผักชี น้ำมันงา พริกจินดาแดงและเขียวซอย ต้นหอมซอย น้ำมันหอย กระเทียมสับ พริกไทยป่น เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเม็ดหนำเลี๊ยบนะครับ มาทำการเลาะเอาเม็ดในออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเลาะเอาเม็ดในของลูกหนำเลี๊ยบออกก่อนนะครับเมื่อเรานำเม็ดออกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นนะครับ หั่นซอยลูกหนำเลี๊ยบ ให้ละเอียดนะครับ ก็ทำการแกะเม็ดออกไปทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือหนำเลี๊ยบที่เราหั่นซอยละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำการคลุกหมูสับนะครับ ก็นำหมูสับใส่ในชาม แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงทั้งใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปนะครับ ใส่หนำเลี๊ยบที่เราสับละเอียดนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ เมื่อใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ต่อไปก็จะใส่ พริกไทยป่นนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เมนูนี้ทานกับข้าวต้มร้อนๆ หรือจะทานกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันงาสักเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมด คลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับ ก็ใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งนะครับ ในการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเตรียมกระทะเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็วนน้ำมันให้ทั่วกระทะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเริ่มร้อนสักนิดนึงนะครับ นี่เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำหมู ที่เราทำการคลุกเคล้าไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการ ผัดรวนหมูไปเรื่อยๆนะครับ ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆจนหมูเรามีความแห้งนะครับ แห้งร่วนเลยนะครับ ก็ใช้เวลาลวนหมูสักระยะหนึ่งก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ กับขั้นตอนการทำหมูสับ ผัดหนำเลี๊ยบนะครับ เราก็จะทำการลวนหมูไปเรื่อยๆให้หมูร่วน ให้หมูแห้งนะครับ ก็จะน่าทานมากๆนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับผม นี่เมื่อเราผัดรวนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมซีอิ๊วดำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเพิ่มสีสันให้กับ หมูผัดหนำเลี๊ยบของเรานะครับ แล้วเราก็จะผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้สีของเราก็เริ่มเปลี่ยน เพราะว่าเราเติมซีอิ๊วดำลงไปนะครับ สีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง ก็จะน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ นี่เมื่อเรารวนมา หมูเราก็เริ่มที่จะแห้งดีแล้วนะครับ เริ่มแห้งเริ่มร่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ตั้งไว้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ พริกจินดาแดงและเขียวที่เราซอยไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เมนู หมูสับผัดหนำเลี๊ยบของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ สีสันน่าทานน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กลิ่นหอมฉุยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งตอนตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู หมูสับผัดหนำเลี๊ยบ ติดตามชมกันต่อนะครับ เราก็จะเตรียมจานไว้นะครับ แล้วเราก็จะตัก หมูสับผัดหนำเลี๊ยบเราใส่ลงจานเลย สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ กลิ่นหอมฉุยน่ารับประทานมาก ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชม ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ดูว่าเมนูหน้า นายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนู อะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชี สักนิดนึงนะครับ เพิ่มความสวยงาม ความน่ารับประทานนะครับ สีสันน่ารับประทานมากครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันมาต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามชมว่าเมนูหน้านายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ